หนองหญ้าไซ ตำบลเกษตรกรรมปลอดสารพิษ มุ่งสู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง ชุมชนเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตดี ยึดการมีส่วนร่วม ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลหนองหญ้าไซ ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ปีพุทธศักราช 2537 เมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีพุทธศักราช 2539 มีพื้นที่ในการปกครองดูแลประมาณ 57,500 ไร่ หรือประมาณ 94.29 ตารางกิโลเมตร ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ ตั้งอยู่เลขที่ 55 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี และห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองหญ้าไซประมาณ 2 กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองโพ และตำบลแจงงาม อำเภอหนองหญ้าไซ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซ และตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุก ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลหนองสะเดา และตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุก ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซมีทั้งหมด 13 หมู่บ้าน คือ บ้านบัลลังก์หมู่ที่ 1 บ้านหนองหลวง หมู่ที่ 2 บ้านบ่อว่า หมู่ที่ 3 บ้านดอนสำโรง หมู่ที่ 4 บ้านหนองหญ้าไซ หมู่ที่ 5 บ้านบ่อว่า หมู่ที่ 6 บ้านดอนกระเบื้อง หมู่ที่ 7 บ้านหนองปลารอด หมู่ที่ 8 บ้านหนองกวาง หมู่ที่ 9 บ้านหนองสำโรง หมู่ที่ 10 บ้านหนองโก หมู่ที่ 11 บ้านดอนสำโรงเหนือ หมู่ที่ 12 บ้านหนองมะฟาน หมู่ที่ 13 โดยมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลหนองหญ้าไซ ได้แก่ บ้านหนองหลวง หมู่ที่ 2 และบ้านหนองหญ้าไซ หมู่ที่ 5 ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ มีลักษณะเป็นที่ราบ แห้งแล้ง ไม่มีภูเขาและไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซมีประชากรทั้งสิ้น 8,865 คน แบ่งเป็นชาย 4,389 คน หญิง 4,476 คน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ การปลูกข้าว การทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง ข้าวโพด ไม้ดอก และเลี้ยงสัตว์ และอีกประมาณร้อยละ 20 ประกอบอาชีพรับจ้าง และทำธุรกิจส่วนตัว ฝ่ายบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ นายศักดา พงษ์วิริยธรรม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ นายสนอง แก้วเรือง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซคนที่หนึ่ง นายชับ ศรีเงินงาม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซคนที่สอง นางวันเพ็ญ ฉ่ำสดใส เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ นายเต็ง ทองสุข ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ นางสาวดารุณี ม่วงสิริ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซทั้ง 13 หมู่บ้าน ส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซประกอบด้วย นายบุญเลิศ ปางพุทธิพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางจีรนันท์ ชมสุวรรณ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวอัญชุลี แตงทอง ผู้อำนวยการกองคลัง นายอนิวัฒน์ พลเสน ผู้อำนวยการกองช่าง นายอมร จันทร์เสวก เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสาวสัสิธร แตงทอง นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซมีทั้งสิ้น 4 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัลลังก์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนสำโรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองสำโรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองโก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาที่สนับสนุนและเชื่อมโยงกัน 5 ด้านดังต่อไปนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่ 3 ยุทธศาสตร์การพัฒนาการบริหารและบริการเพื่อประโยชน์ของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่ 4 ยุทธศาสตร์การพัฒนาการสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 5 ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐาน ผลงานในรอบปีขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซวันนี้ จึงพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เกิดจากคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากขวัญกำลังใจของพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ ที่จะร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างชุมชนแห่งนี้ให้น่าอยู่เคียงคู่พี่น้องประชาชนตลอดไป